สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน สนับสนุนโดยถกแขนเสื้อเพื่อเราทุกคน
ภูเก็ตยืนยันรับมือได้หลังพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ส่วนศบคเตรียมเพิ่มศูนย์แยกกักในชุมชน อนุทินเผยเอกสารหลุดเป็นของจริงแต่เป็นเพียงความเห็นทางวิชาการย้ำยังไม่ถึงขั้นตอนปฏิบัติ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้เราเจอกัน 15:14 น.โดยประมาณครับวันนี้ติดตามสถานการณ์โควิด -19 มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ 2-3 ประเด็นครับประเด็นแรกคือสถานการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่เราเปิดแซนด์บ็อกซ์ ก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่เดี๋ยววันนี้ตามกันว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรมีข้อกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อนโยบายภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือไม่ขณะที่อีกความคืบหน้าหนึ่งที่วันนี้ต้องเอาให้ชัดเจนก็คือเรื่องของวัคซีนทางเลือกทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาที่มีประเด็นให้ได้ติดตามกันวันนี้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาเดี๋ยววันนี้ไล่เลียงแล้วก็ติดตามไปพร้อมกันแต่ว่าเช่นเคยครับสำหรับกิจกรรมของเรานะครับให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันสำหรับแฟนหน้าจอรอลุ้นตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นแฟนหน้าจอรอลุ้น special นะครับที่เราจะมีรางวัลใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า3คันด้วยกันที่จะมอบให้กับผู้โชคดี3ท่าน ง่ายๆครับเพียงแค่คุณผู้ชมติดตามรับชมรายการข่าวของเราตั้งแต่เช้าบ่ายเย็นค่ำทุกรายการเราจะมีโค้ดลับเราจะมีรหัส3ตัวแบบนี้นะครับยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างว่าเป็น029เราจะขึ้นรหัสนี้เนี่ยที่มุมจอคุณผู้ชมต้องติดตามแล้วก็เอารหัสนี้เอาโค้ดนี้ไปลงทะเบียนลงทะเบียนที่ไหนเข้าไปติดตามข้อมูลและรายละเอียดได้ที่ Facebook Mono 29 News ของเรานะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนเอาโค้ดไปลงทะเบียนเนี่ยถึง 23 กรกฎาคมนี้ส่วนแฟนหน้าจอรอลุ้นรายวันก็เช่นเคยครับเรายังคงแจกกันต่อเนื่องสำหรับชุด Happy Box Set สำหรับผู้โชคดีทั้งหมด 5 ท่านวันนี้ก็ง่ายๆครับแสดงความคิดเห็นมาให้คุณผู้ชมเล่าข่าวมาแล้วกันนะครับบอกข่าวเล่าเรื่องกันมาหน่อยเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับที่บ้านของท่านที่ท้องถิ่นของท่านตอนนี้มีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมโพสต์ภาพตัวท่านขณะที่กำลังรับชมข่าวอยู่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวค่ำวันนี้เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็น 5 ท่านผู้โชคดีที่จะได้รับชุด Happy Box Set ไปนะครับ มาไล่เรียงสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ครับไปเริ่มต้นดูสถานการณ์ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อก่อนที่วันนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลขอยู่ที่หลัก 6,000 รายขึ้นไปแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะครับ จากการแถลงของศบควันนี้ครับเรามีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 6,166 รายผู้ป่วยอาการหนัก 2,199 รายครับใส่เครื่องช่วยหายใจ 603 รายทำให้ยอดผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็น 63,520 รายวันนี้มีผู้เสียชีวิต 50 รายด้วยกัน วันนี้ในการแถลงของศบคโดยโฆษกศบคนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินระบุบอกว่าพื้นที่ตลาดเนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นแล้วก็คลัสเตอร์เดิมก็ปะทุขึ้นมาอีกในช่วง 1-2 วันนี้จะมีโมเดลเรื่องของการแยกกักในชุมชนอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยดำเนินการไปแล้วอย่างเช่นในชุมชนคลองเตยนะครับที่เดินหน้าโดยสำนักงานเขตซึ่งก็จะพักอยู่ในจุดนี้ศูนย์แยกกักเนี่ยไม่นานครับหลังจากนั้นก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามหรืออาจจะไปโรงพยาบาลหลักถ้าหากว่ามีอาการหนักมากขึ้นส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนก็ติดตามว่าหลังจากที่มีการพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตจากการรายงานอย่างเป็นทางการที่จังหวัดได้รับเนี่ยพบว่าตัวเลขการติดเชื้อไม่ได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจนน่ากังวลพร้อมกันนี้ก็ระบุนะครับว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีมาตรการในการควบคุมอยู่แล้ว ขณะที่ข้อกังวลเกี่ยวกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จากสถานการณ์ที่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่เนี่ยนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาหรือไม่นายธเนศตันติพิริยกิจนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตพูดถึงเรื่องของแนวทางในการควบคุมการแพร่ระบาดแล้วก็การดูแลนักท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตบอกว่าหลังจากนี้นะครับจังหวัดเนี่ยหลังจากที่ทางจังหวัดเนี่ยประกาศเที่ยวบินที่มีความเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ที่มีความเสี่ยงเพราะว่าไปพบว่ามีผู้ติดเชื้อ1ราย โดยทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวภูเก็ตบอกว่าภูเก็ตเองมีมาตรการในการคุมเข้มสถานการณ์มาก่อนที่จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็เห็นภาพมาอย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับส่วนการควบคุมเนี่ยก็สามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่หลักหน่วยมาได้โดยตลอดแล้วก็บางวันมีเลขเป็นศูนย์ด้วย และมาตรการนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งในกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดก็ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อมูลผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 24 รายซึ่งได้ดำเนินการควบคุมสถานการณ์ความเสี่ยงโดยการนำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเข้าสู่ local quarantine เพื่อกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อป้องกันการระบาดในพื้นที่นะครับไม่ให้มีการกระจายหรือว่าไม่ให้มีการระบาดออกไปสู่ภายนอกแล้วก็มีมาตรการในการตรวจเชิงรุกในพื้นที่ด้วย ทีนี้ในแง่ของผลกระทบทางด้านธุรกิจหลังจากที่มีการประกาศว่ามีเที่ยวบินเสี่ยงมีพื้นที่เสี่ยง จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตท่านระบุว่านักท่องเที่ยวที่ทยอยเดินทางมาจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังไม่ได้มีความกังวลต่อสถานการณ์นี้ไม่ได้มีความกังวลต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ซึ่งหากว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ก็จะยิ่งไม่มีผลกับนักท่องเที่ยวในภาพกว้างเลยครับ
ต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนนะครับว่าในการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือเปิดอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยในรอบนี้นะครับเราเปิดแบบ New Normal เนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเชื่อว่าโควิดนะครับมันไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยใช้ชีวิตที่จะอยู่กับมันอย่างไรต่างหากทีนี้เมื่อมีพื้นที่ระบาดเกิดขึ้นในจังหวัดเนี่ยนะครับเราก็มีการประกาศนะครับมีการ ลงตรวจเชิงรุกนะครับ มีการเชิญผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงเข้าสถานกักตัวของรัฐที่เราเรียกว่า LQ ต่างๆเหล่านี้ครับผมคิดว่าอันนี้มันคือมาตรการที่โปร่งใสและก็ชัดเจนและก็มีกระบวนการที่เราปฏิบัติกันมาแล้วมันได้ผลดีก็ผมว่ามันไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยรวมครับ
ในภาพรวมก็ถือว่ายังไม่มีผลกระทบแล้วก็ไม่มีข้อกังวลมากนักนะครับสามารถควบคุมที่จะดูแลไม่ให้มีการระบาดหรือว่าแพร่กระจายของเชื้อไปได้ทีนี้เราไปต่อกันเรื่องของวัคซีนทางเลือกครับเป็นประเด็นมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์นะครับสำหรับเรื่องของการจัดซื้อจัดหาวัคซีนทางเลือกอย่างโมเดอร์นาที่วันนี้เริ่มมีความชัดเจนเรื่องของการร่างสัญญาแล้วนะครับขณะเดียวกันอีกประเด็นที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้วัคซีนทางเลือกเหมือนกันก็คือไฟเซอร์มีเอกสารที่เป็นความคิดความเห็นจากแพทย์ระบุว่าไม่อยากให้มีการใช้วัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 3 กระตุ้นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเหตุผลที่ว่าการนำมาฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็นการยอมรับว่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ยไม่มีผลในการป้องกันวันนี้ก็เลยต้องมีการชี้แจงถึงเรื่องนี้กันยกใหญ่ทีเดียวครับ ไปเริ่มต้นในประเด็นของไฟเซอร์กันก่อนที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ระบุถึงเรื่องนี้ว่ามีข้อมูลที่แชร์กันในออนไลน์นะครับว่าเป็นข้อมูลจากการประชุมวิชาการและมีการคัดค้านการฉีดไฟเซอร์กระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ โดยคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารภายในจากการประชุมของคณะกรรมการวิชาการ ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเป็นเรื่องทางวิชาการและก็ยังไม่ถึงขั้นตอนการปฏิบัติและที่สำคัญก็ยังไม่มีผลอะไรเป็นการแสดงความคิดเห็นของแพทย์ที่ได้มาร่วมประชุมและก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแนวทางปฏิบัติเพราะว่าหลังจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกหลายขั้นตอน ทีนี้เราไปดูกันเพิ่มเติมครับว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่จะเข้าไทยเนี่ยนะครับ ตามการคาดการณ์ไทม์ไลน์ที่ระบุเอาไว้เนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้ล็อตแรก 1,500,000 โดสจะเข้ามาแล้วก็จะได้รับอีก 20 ล้านโดสภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ครับ ซึ่งในเอกสารสรุปการประชุมระบุถึงกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์อยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีไปจนถึง 18 ปี กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน และก็กลุ่มที่ 3 คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องมีการฉีดกระตุ้นภูมิเข็มที่ 3 ทีนี้วัคซีนไฟเซอร์ล็อตนี้เนี่ยเกิดจากการประสานงานระหว่างรัฐบาล 2 ประเทศนะครับ เงื่อนไขข้อตกลงเนี่ยอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศ ที่จะต้องแจ้งมายังกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นผู้นำมาใช้ เพื่อปฏิบัติตามเงื่อนไข แต่ว่าจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เป็นเข็มที่ 3 เพื่อกระตุ้นภูมิหรือไม่นั้นเนี่ยต้องรอคณะกรรมการโรคติดต่อเป็นผู้พิจารณา เช่นเดียวกันกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ที่ท่านก็ระบุว่าการจะให้วัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 3 ของบุคลากรทางการแพทย์หรือไม่เนี่ยต้องรอความเห็นจากกระทรวงสาธารณสุข ส่วนเรื่องของวัคซีนโมเดอร์นาครับ ทางด้านของพลเอกณัฐพลท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่าองค์การเภสัชกรรมได้เป็นผู้เร่งรัดจัดหาเป็นวัคซีนทางเลือกสำหรับโมเดอร์นานะครับและถ้าหากว่าสำนักงานอัยการสูงสุดอนุมัติร่างสัญญาจัดซื้อโมเดอร์นาก็จะเร่งนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ทันทีครับ
ไฟเซอร์เนี่ยกรมควบคุมโรคนะครับก็เร่งรัดในการจัดหาเป็นวัคซีนหลักนะครับในกรณีของโมเดอร์นานะครับทางองค์การเภสัชกรรมนะครับก็เป็น เร่งรัดในเรื่องการจัดหาเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับก็คาดว่าวันนี้ถ้าอัยการสูงสุด ตอบมาเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็เข้าครม.ได้ก็จะเดินหน้าต่อไป ครับ
อย่างที่คุณหมอเรียกร้องว่าอยากให้ไฟเซอร์เป็นเข็ม3สำหรับบุคลากรด่านหน้าเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในปีนี้ไหมคะ
ก็ตรงนี้ต้องฟังทางกระทรวงสาธารณสุขฮะตอนนี้ก็เพิ่งประเด็นมันเพิ่งเกิดเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วทางศบคต้องฟังสาธารณสุขเป็นหลักนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งใน ข้อคิดเห็นของทางคุณหมอในกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเราจะฟังข้อสรุปจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะ
ท่านเลขาท่านเล
ในเรื่องนี้
ขณะที่ล่าสุดนะครับเรื่องของการจัดซื้อโมเดอร์นาเนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดระบุว่าได้รับร่างสัญญาจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาเมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็ได้เร่งพิจารณาตรวจสอบสัญญาแล้วเสร็จแล้วในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาโดยวันนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้ส่งคืนร่างสัญญาให้กับองค์การเภสัชกรรมไปแล้วเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ เท่ากับว่าวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาเราจะต้องติดตามวันพรุ่งนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าจะได้ข้อสรุปออกมาอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายสั้นๆครับมีข้อมูลที่น่าสนใจจากทางสำนักงานสถิติแห่งชาติครับที่ล่าสุดได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการทุกท่านนะครับได้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่หรือที่เรียกว่าคุณมาดีในการให้ข้อมูลในโครงการสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมพุทธศักราช 2565 ครับ ในปีนี้สำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับได้เตรียมเดินหน้าดำเนินการจัดเก็บข้อมูลโครงการสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมพุทธศักราช 2565 โดยจะเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการที่ดำเนินธุรกิจทางการค้าธุรกิจทางการบริการและอุตสาหกรรมการผลิตทุกแห่งทั่วประเทศครับโดยข้อมูลที่เก็บก็จะแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างการกระจายตัวของสถานประกอบการประเภทต่างๆซึ่งข้อมูลที่จัดเก็บได้ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติจะนำไปใช้ในการวางแผนและกำหนดนโยบายในการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจรวมทั้งสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยโดยทางสำนักงานอยากขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการธุรกิจและอุตสาหกรรมขอให้ความร่วมมือให้ข้อมูลกับคุณมาดีเจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงเดือนสิงหาคมนี้ครับ
2564 ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะจะดำเนินการจัดทำโครงการสำมะโนประชากรและเคหะต้นแบบในพื้นที่นำร่อง3จังหวัดก็คือ ระยองชลบุรีและฉะเชิงเทรานะคะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนโปรดให้ความร่วมมือกับคุณมาดีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่จะลงไปเก็บข้อมูลด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลหรือว่าคุณมาดีเนี่ยจะเริ่มเก็บข้อมูลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการทุกท่านนะครับซึ่งทางสำนักงานสถิติแห่งชาติก็ยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นจะถูกเก็บเป็นความลับและไม่มีการเชื่อมโยงหรือว่าโยงใหญ่เกี่ยวกับด้านภาษีแต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันสำหรับข้อมูลดีๆจากทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับวันพรุ่งนี้ติดตามกันครับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องของวัคซีนทางเลือกหรือว่าวัคซีนโมเดอร์นาขณะที่วัคซีนไฟเซอร์อีก 1.5 ล้านโดส จะฉีดให้กับใครอะไรอย่างไรหลังจากนี้เชื่อว่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ